สาธุ หนูขอให้ได้เป็นไกด์มืออาชีพด้วยเธอ
เธอจำเป็นต้องพูดดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอไม่ใช่คนเพชรบูรณ์ เธอจะไปรู้อะไร เขาให้ขอพรกันดังๆ พระท่านเขาจะได้ยิน
อ๋อ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยววันนี้ฉันพาเธอไปเที่ยวเพชรบูรณ์แบบจุกๆไปเลย ดีบอ
บอ
ไปกันเถอะ
อ้า
อืม
อะไรอ่ะ
ไก่ย่างข้าวเบือ ลองชิมดู อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม ติดฟัน
คำแรกติดฟัน คำต่อไปติดใจ
แล้วมีขายทั่วไปเหมือนไก่ย่างวิเชียรไหมอ่ะ
ไก่ย่างวิเชียรมีขายทุกที่ แต่ไก่ย่างข้าวเบือมีขายแค่ที่บุ่งน้ำเต้าเท่านั้นนะ จะบอกให้ สมัยก่อนน่ะ จะมีรถโดยสารเดินทางจากอำเภอหล่มสักถึงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ถนนเนี่ยยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะ ตำบลบุ่งน้ำเต้าเนี่ยเป็นท่ารถหยุดรับผู้โดยสาร ชาวบ้านแถวเนี้ยก็เลยทำไก่ย่างข้าวเบือขึ้นมาขาย รสชาติจะหอมกลิ่นเครื่องแกง กินคู่กับข้าวหลามอร่อยมาก เอาอีกไม้ไหม
อืม นุ่น ขนมจีนนี่ก็เหมือนกันทุกที่ไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว ขนมจีนหล่มเก่ามีวิธีทำเป็นก้อนๆพอดีคำ อ่ะ นี่ผักแก้ม ป้าบอกว่าเธอไม่ชอบกินผัก ป้าเลยให้เราสอนเธอกินผัก
แม่ฉันน่ะเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ กินผักง่ายจะตาย แค่เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนแค่นี้แหละ อร่อยใช่ไหมล่ะ กินคู่กันอร่อยมากเลยนะ
อืม
ไหนๆเธอจะกลับกรุงเทพแล้ว เธอบอกฉันมาเถอะว่าเธอทะเลาะอะไรกับคุณป้า
เธอก็คิดดูละกันแค่มาเที่ยวบ้านยายด้วยกันแม่ยังไม่มีเวลามากับฉันเลย
เขาอาจจะเป็นห่วงเธอมากก็ได้นะ
เธอจะไปรู้อะไรแค่เวลาเขายังไม่มีให้ฉันเลยเขาอาจจะลืมฉันไปแล้วก็ได้
เธอรู้ได้ไง เธอรู้ไหมว่าตั้งแต่ที่เธอมาที่นี่ แม่เธอทักมาหาฉันตลอดเลยนะ รวมทั้งที่เธอไม่ชอบกินผัก ความรักของครอบครัวก็เหมือนกับอาหารที่เรากินเนี่ยแหละ เราอาจจะลืมไปบ้าง แต่ถ้าเราได้กลับมากินอีกครั้ง เราก็จะจดจำมันได้ดี
เธอทำเองเหรอ รสชาตินี้มัน
คุณป้าบอกว่าเธอชอบกินข้าวผัดมาก เราเลยทำให้กิน ข้าวผัดนี้ดูจะมีความทรงจำดีๆอยู่นะ
รสชาติของความสุข
อาหารที่ฉันกินวันนี้ก็เหมือนกันนะ
แม้จะอยู่ไม่นาน
นี่ไก่ย่างข้าวเบือเอาไปกินกับข้าวผัดนะ
เหมือนลมหายใจที่ลอยผ่านไป
อืมขอบคุณนะ
แต่หัวใจยังรู้สึก
รถมาแล้ว
ถึงมันได้เสมอ
ไว้วันหลังถ้าเธอมาเที่ยวเพชรบูรณ์อีก เดี๋ยวฉันพาเธอไปเที่ยวศรีเทพกับเขาค้อนะ
จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป เป็นรอยยิ้มที่ไม่เคยจางหาย แม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ รสชาติ